มันไม่ได้กักขังเราในร่างกายอย่างเดียว แต่กักขังถึงเรื่องจิตวิญญาณ จิตใจของเราที่โดนกักขัง เราไม่ได้แบบมีสิทธิ์ที่จะ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมละ ทุกคนรู้จักกำไล อี เอ็ม ไหมคะ ลองดูได้เลยค่ะ นี่คือกำไล อี เอ็ม กำไล อี เอ็ม ที่คือโซ่ตรวนดิจิตอล
จริงๆอะค่ะหลังจากที่เกดถูกติดกำไล อี เอ็ม อะค่ะเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับอะค่ะว่ามันกระทบกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการทำงานค่อนข้างเยอะมากค่ะเราเองก็ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเรานะคะในหลายๆรูปแบบด้วยกันอย่างแรกเลยค่ะก็คือเวลาที่เราใส่กำไล อี เอ็ม อะค่ะเราต้องชาร์จแบตตลอดเวลา
บางทีอาบน้ำอยู่ตื้อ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 แบตจะหมด หรือนอนเคลิ้มเคลิ้มหลับอยู่ ตื้อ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 ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือแบบแบตจะหมด บางทีมันก็เดินเตะขาเตียง เดินเตะของก็ซุ่มซ่ามไง ก็เดินเตะไปทั่ว ไม่ได้ระวังตัว เขาก็โทรมาว่าแบบอุปกรณ์คุณเนี่ยกระทบกระเทือนนะ มีการทุบหรือเปล่า มีการตัดสายหรือเปล่า
นี่ยังไม่รวมถึงกรณีที่แบบบางทีเราเดินบนท้องถนนใช่ไหมคะ คนก็จะมองกำไล อี เอ็ม ของเรา แล้วก็อาจจะมองว่าเราน่าจะเป็นบุคคลที่อันตราย หรือว่าทำความผิดร้ายแรงในสังคม หรือว่าเป็นภัยต่อสังคม
อันดับแรกเลยแม่ แม่ก็เดี๋ยวแม่ทำเองนั่นนี่นู่นไม่ต้องออกไปนอกบ้านนะ ไม่ต้องไปตากผ้าเดี๋ยว แอมก็ทำไม เบมจะเราไปตากผ้าแล้วทำไมแม่ไปไปมา แม่อาย
เวลาที่เราใส่กำไล อี เอ็ม อะค่ะ เราไม่สามารถที่จะขึ้นเครื่องบินได้ เราก็ทำหนังสือนะคะ ไปที่ศาลเพื่อขอถอดกำไล อี เอ็ม ชั่วคราว แล้วก็พร้อมที่จะวางหลักทรัพย์เพิ่มนะคะ เพื่อเป็นการประกันว่าฉันไปต่างประเทศไปทำงาน พอเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาเมืองไทยก็จะกลับมาติดกำไล อี เอ็ม ให้ แล้วในระหว่างที่ฉันไม่อยู่เนี่ย ฉันก็ยินดีที่จะวางเงินประกันเพิ่มให้ เราจะไม่มีทางหลบหนีนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ศาลยกคำร้องดังกล่าวเช่นเดียวกันนะคะ
เรื่องของการทำงาน อันนี้กระทบอย่างหนัก ประเด็นคือเราอะเคยทำงานในคลินิกมาก่อนค่ะ คลินิกเสริมความงาม ก็เป็นพนักงานทรีทเมนต์ทั่วไปอะไรเงี้ย เขาก็เน้นเรื่องความสวยความงาม การแต่งชุดเนี่ย มันจะเป็นชุดกระโปรงอะส่วนมาก แน่นอนมันต้องเห็นขา เขาก็บอกว่าไปถอดออกก่อน แล้วค่อยกลับมาทำ เขากลัวพนักงานด้วยกันอะจะเห็น แล้วเขาจะแบบเกิดความหวาดกลัว เกิดความอายอะไรอย่างเงี้ย อ้าว สิ่งที่หนูโดนมาเนี่ย มันไม่ยุติธรรมนะ แล้วหนูไม่ได้ออกไปทำสิ่งเลวร้ายด้วย หนูออกไป เรียกร้องเสรีภาพ เรียกร้องความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนในประเทศนี้ด้วยซ้ำ
เมื่อถูกสันนิษฐานอยู่ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์รัฐไม่มีเหตุผลและความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปใช้กำไลกับเขา เพราะถึงแม้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการจำคุกการขังที่เป็นการจำกัดเสรีภาพเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การใส่กำไล อี เอ็ม อ่ะแม้จะทำให้เขาสามารถเดินเหินไปไหนมาได้ก็ตาม แต่มันมีข้อจำกัด การที่สร้างข้อจำกัดแบบนี้กับคนที่ยังถูกสันนิษฐานอยู่ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ มันอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ คือโดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กับผู้เยาว์และกำไล อี เอ็ม ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้เยาว์ถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม จะใช้ได้ต่อเมื่อบุคคลนั้นยินยอมด้วยนะ หลักเกณฑ์ที่เขาจะใช้คือเขาบอกว่าการใช้กำไล อี เอ็ม เนี่ยจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการเลือกปฏิบัติระหว่างเพศ เชื้อชาติสัญชาติ หรือแม้แต่แนวความคิดทางการเมือง ผมอยากชวนมองอย่างนี้ คือถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เขายังถูกสันนิษฐานอยู่ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์กำไล อี เอ็ม เนี่ยถือว่าเป็นการที่มาจำกัดเสรีภาพเขา แต่ถ้าเป็นชั้น post sentence เนี่ย เป็นชั้นคนที่จะได้รับการปล่อยตัวเนี่ย กำไล อี เอ็ม เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาในมุมมองนั้นเนาะ แต่ถ้าเป็นมุมมองของในชั้นก่อนการพิจารณาหรือระหว่างการพิจารณาเนี่ย มันลิดรอนสิทธิเสรีภาพของคนพอสมควรเลย
นักกิจกรรมอะค่ะนักเคลื่อนไหวต่างๆ หรือประชาชนนะคะที่ถูกติดกำไล อี เอ็ม นะคะถูกใส่กำไล อี เอ็ม จากการแสดงความคิดเห็นหรือว่าการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยมีจำนวนตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมาก แล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากค่ะที่จำนวนหนึ่งในนั้นคือคนหนุ่มสาวคืออนาคตของชาตินะคะคือคนที่ยังกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะในมหาวิทยาลัยต่างๆเขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตนะคะในช่วงวัยเยาว์ของเขาอะได้เหมือนคนหนุ่มสาวทั่วไปในสังคมไทยเพียงเพราะอะไรเพียงเพราะว่าแค่เขาคิดต่างจากรัฐหรือเพียงเพราะเขามีความฝันนะคะที่อยากจะเห็นประเทศนี้ที่มันดีขึ้นแล้วเขาเลือกที่จะลุกขึ้นมาสู้เพื่อให้ความฝันอันนั้นเป็นจริงนะคะแค่นั้นเองแต่ว่าราคาที่เขาต้องจ่ายอะค่ะมันคือการสูญเสียช่วงวัยเยาว์ช่วงวัยเด็กของเขาอะไปเลยซึ่งมันไม่มีทางที่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว